จากที่แบบว่าตัวอย่างมันดูสยองมากวันนี้จะได้ดูหนังกันละ
นั่นไง
จริงๆก็ตื่นเต้นไปด้วยเพราะว่าพวกผมเองก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน
ใช่
ดูดูเฉพาะเรื่องตัวเองที่แบบพากย์เสียง แต่เราไม่ได้ดูของของของแต่ละคนใช่แต่ว่าจากตัวอย่าง on ไปมันก็ feedback ดีมาก แบบมีแหละคนชอบหนังผีอยากดูรอดู
เรื่องเรื่องใครคนแรกอ่านำเสนอหน่อย
เอ่อ
เรื่องแรกเป็นเรื่องของอุ้มกับตาต้าค่ะ เรื่องขบวนแห่
อ่ะขยับมาตรงกลางลูกอ่ะ
จ้ะ ยังไง
ยังไงบ้างมันมันยังไงมันความน่ากลัวความสยอง
บอกภาษาอีสาน
ไป
ครับไอ้ไอ้ตะย่านแห้งๆครับเรื่องของผมเป็นหนังหนังผีแบบแบบไม่ที่ผมกับบ่เคยได้สัมผัสคือกันครับอ่าครับ
เจอผีอยู่บ่ค่ะ
พอพอเห็นครับในเรื่องแต่ว่าในเรื่องนี่เป็นจังไดก็เว้าๆนะ
อ่ะน้องอุ้มแง้มหน่อยว่า part เรามันน่ากลัว
เออมันเป็นตำนานจากไหน
คือ part เราเป็นตำนานจากภาคเหนือค่ะ ซึ่งเป็นตำนานดังมากเหมือนแบบไปถามใครเขาก็จะรู้จักกัน และเราก็หยิบตำนานเนี้ยมาสร้างเป็นตอนขบวนแห่ของพวกเรา ซึ่งเหมือนแบบว่าเป็นความเชื่อที่ว่าอะทางภาคเหนือเขาจะมีเจ้านางใช่ไหมเขาจะถูกประหารตัดคอ แล้วทีเนี้ยเหมือนเขาก็วนเวียนอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วทุกคนก็แบบเห็นกันมาเรื่อย
ถ้าถามความน่ากลัวของตอนเราให้กี่คะแนนเต็มสิบ
ยังไงบ้าง
ๆ ให้สิบเลยไหม
สิบเต็มเท่าไหร่
ให้ อุ้ยให้แปดแล้วกันเผื่อคนกลัว เผื่อคนกลัวไม่น่ากลัวขนาดนั้น
ทำไมมันลดเร็วจังเลยวะ
เผื่อใครกลัวลองเข้าไปดูก่อน อาจจะไม่น่ากลัวก็ได้
ตอนสองอะตอน
ตอนที่สองเป็นเรื่องของ
น้องอาจกับ
พี่เทคพี่เทค
ยังไงคะมันเป็นเรื่องราวแบบพี่น้อง
ตำนานภาคเหนือลูก
ก็จริงๆพี่เทคของเราเป็นตำนานจากภาคอีสานครับ
ภาคอีสาน
ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพิธีกรรม
ใช่
เนาะพี่เทคน้องเทค
ในมหาลัยซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเป็นเกี่ยวกับรุ่นพี่คนหนึ่งที่ไม่อยากจะเข้าร่วมพิธีกรรมนี้
ใช่ ไม่อินไม่อินระบบไม่อินพิธีกรรมอะไรอย่างนี้
ใช่
แล้วเขาก็ต้อง take รุ่นน้อง
ใช่
ซึ่งกลายเป็นว่าอยู่ๆก็มีเหมือนตัวเขาที่ไม่ได้อินอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ take เลย แต่กลายเป็นว่าอยู่รุ่นน้องก็ได้ของจากใครก็ไม่รู้
ใช่ ซึ่งเราก็ต้องมาหากันว่ารุ่นพี่คนนั้นคือใคร
มันก็เป็นความสยองขวัญความลี้ลับที่ทุกคนต้องไปสัมผัส
ใช่
เห็นในตัวอย่างมันมีความจิ้นด้วยอะค่ะจิ้นจิ้น
ไข่
จิ้นไหม
จิ้นไหม อันนี้แล้วแต่คนดู
อันเนี้ยผมว่าต้องให้คนดูเป็นคนดูแล้วมาบอก
ใช่ใช่
มันมีไหมมันมี moment ไหมฮะในเรื่อง
มี
ไหม
วายเหรอ
พูดไปแล้วมันจะ spoil ไง
นั่นน่ะ
อยากให้อยากให้ไปดูกันในโรง
อยากให้ไปดูในโรง
ที่โดนตัว
แต่ว่ามีซิกแพคแน่นอน
ไม่บอกครับ
ไม่บอกไม่บอก
จริงๆตัวอย่าง
คนนี้อาจจะมีซิกแพคแต่เนี้ย one pack แน่นอนคนนี้
รวมกันเป็น seven pack ครับ
เออ
ความน่ากลัวสิบให้เท่าไหร่อ่ะตอนเรา
เมื่อกี้เขาแปดแล้วเรา
ผมว่าจริงๆอ่ะการ rate คะแนนงานตัวเองอะมันก็ยากเหมือนกัน
ใช่
ผมอยากให้คนไปดูแล้วมาบอกพวกเรา
ใช่ แต่แต่แต่ถ้าส่วนตัวผมเนี่ยดูแล้วจากเฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับขบวนแห่เนี่ยผมให้ตอนเราสักเจ็ดละกัน
อ้าวทำไมลดลงจังเลยอ่ะ
เจ็ดจุดห้า
ในใจก็คิดว่าจะให้เยอะกว่านั้น
อ้าวสักสิบไป
เอ
มั่นใจอยู่แล้ว
มั่นไว้ก่อน
สิบเลยสิบเลยอ่ะสิบ
มั่นไว้ก่อนมั่นไว้ก่อน
มั่นไว้ก่อน
อ่าและปิดท้ายตอนสุดท้ายเขาบอกน่ากลัวมากใช่ไหมคะขอเออเบิกตัว
ถ้าสิบอันนี้คืออะไรเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เออ
ตอนเราเป็นเป็นหนังผีหรือเป็นหนังตลกเพราะว่า teaser เราขำนะ
บอกเขาไปพี่
ไม่ได้ตั้งใจให้ขำเลยนะครับขำตลอด
จริง
อะไรนะ
ไม่ได้ตั้งใจให้ขำ
ติดตลกเองเหรอหรือว่าไง
ใช่ติดอมมุกมันติดอมมุก ไม่ มันก็มีความแบบว่าจังหวะโบ๊ะบะนิดหน่อยในเรื่องเราใช่ แต่มันแต่ที่แต่เรื่องผมผีเยอะสุด
ใช่ เยอะสุดในบรรดาสามเรื่องสามเรื่อง
เปิดตัวมาคือแพรวาแต่งเป็นผีเลย
ทุกคนแต่งเป็นผีหมด
หรอ
ทั้งคณะเป็นผี
ทั้งคณะ
อะไรจริงๆมันเป็นตำนานจาก
ที่ไหนฮะ
ภาคกลาง
ภาคกลาง
แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงเล่านิดนึง spoil หน่อย
อ่ะ มา spoil หน่อย
ครับ
แต่ไม่ต้องเยอะมากนะ
ก็ตำนานมันมีอยู่ว่าสำหรับใครที่เคยเห็นหรือเคยได้ยินเกี่ยวกับศาสตร์นี้แล้วก็จะมองมองไม่เห็นศาสตร์สำหรับใครที่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยก็จะมองไม่
เอาเป็นว่า
ใครที่รู้
ใครที่รู้จะไม่เห็น
ใครที่ไม่รู้จะเห็น
ขอบคุณมากเล่นเรื่องอื่นนะจำเยี่ยมมาก
ไม่
เยี่ยมมาก
ฟังมาเยอะไงชอบชอบ
ครับผม
แล้วตอนจบเป็นไงพี่มาตอนจบ
ตอนจบก็คืออืมงั้นก็ไม่ต้องดูแล้วสิ
แต่จริงๆนะจริงๆผีผีนางรำก็คือเป็นเหมือนที่เขาตัดต่อใช่ไหมที่เปิดไปแล้วเป็นผีนางรำสามคนนะใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่สามคนนั้น
ตัดจังหวะดีมากเลยอันนั้นได้
อันนั้นอันนั้นดีมาก
อืม
อันนั้นดีจริง
อันไม่คือเฉลยเลยไหมหรือว่ายังไง
ยังไม่เฉลย
ไม่เฉลย
แต่ไม่ใช่ผีสามคนนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นางรำสามคนนั้นนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสามคนในเรื่องสามคน
สามคนในเรื่อง
อ่ะเราฝากคะแนนคะสิบอ่ะ
สิบเอ็ด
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 มั่นใจเพราะว่ายังไงดูมาสองเรื่องแล้วต้องดูเรื่องผมอยู่แล้ว
ใช่
ก็คือหลอนเกิน
น่ากลัวสุด
น่ากลัวสุด
อ่ะร้อยร้อยล้านไหมอ่ะตัวแทนร้อยล้านไหม
ตาต้าร้อยล้านหรือเปล่า
เรานี่นักแสดงร้อยล้านอยู่แล้ว
ผมให้เรื่องนี้ 750 ล้านเลยครับ ครับ
ถ้าไม่ถึง
เราให้เองเหรอ
ถ้าไม่ถึง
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 ถ้าไม่ถึงก็สู้กันต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกทีมครับผม
ฝากติดตามเลยค่ะ เข้าใจวันไหนยังไงบ้าง
อ่ะน้องจามน้องจาม
น้องจำครับ
น้องจามตัวแทนฝาก
ออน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 
อ๋อครับผม
รอยยิ้มใช้รอยยิ้ม
เออสปอตไลท์ทำหน้าที่
ตอนเนี้ยรอยยิ้มไม่ช่วยเลยพี่ <laughs> ครับก็ฝากติดตามภาพยนตร์เรื่องเทอมสามนะครับสำหรับแฟนๆภาพยนตร์หนังสยองขวัญเนาะบอกเลยว่าห้ามพลาด 3 ตอน 3 รสชาตินะครับ อยากให้มาให้กำลังใจพวกเราเยอะๆครับผม 30 พฤษภาคมนี้ครับ
ครับผม ถ้าใครดูก็แชร์ต่อนะครับ แชร์ต่อ
ค่ะแฮชแท็กพวกเราเข้าไปอ่าน
หมายถึงถ่ายในโรงแล้วไปแชร์ต่อ
อ๋อไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่
แชร์ความชอบเป็นข้อความไม่ต้องเป็นคลิปวิดีโอใช่อันนั้นผิดกฎหมายฟ้องนะฟ้อง
ยืนยันว่าเป็นหนังผีไม่ใช่ comedy เนอะ
ไม่ไม่ comedy
ดูไม่มีใครน่ากลัวเลยเอามองกลางถ่ายภาพมาขยับมา
insert ครับอ่ะจับตาเข้าไป
เฮ้ยชิดกันหน่อยอุ้มมีข้างอุ้มดีกว่า
เออทำไมอ่ะ
ไม่ไม่เป็นผู้หญิงสองคน
ไม่ไม่ไม่
อ๋อไม่ใช่
พี่มาต้องอยู่ฝั่งนี้
เออ
เออใช่
หลังอุ้ม
อุ้มมา อ๋อ
อ่ะมองกล้องกลางค่ะ
เหมือนบังคับเหรอ
ไม่ใช่เขาแค่โบกเรียกเฉย
อ๋อโอเค
หรอ หรือชูเทอมสามเทอมสามชูเทอมสามหน่อยค่ะ ชูเทอมสามหน่อยค่ะ
สาม
หนึ่งสองสามเย่
นั่นแหละเหมียวเหมียว
อันนี้ไปดูกันไหมครับ
ไม่ได้ดูจ้าเราก็ตกใจเอาดูดูจ้าดูให้กำลังใจใช่
ร้อยล้านแน่แท้เวอร์
ไม่ใช่หมายถึงว่าวันนี้ดูไหม
ไม่ได้ดู
ดูดู
ไม่ได้ดูอย่าไปดูเสียตังค์
ดูพิรุธมากเลย
รายได้มันจะได้เข้าไง
เดี๋ยวเจอว่าน่าจะถามเลย
อีกแล้วเหรอ
ได้อย่างแม่
เรียบร้อยนะคะพี่สื่อมวลโอเค ตอนนี้หนังครึ่งเรื่องแล้วค่ะเราจะ
เข้าตอนสองแล้วเหรอ
ใช่ตอนสองแล้ว
ตอนอุ้ม
ดูแล้ว
โอเคค่ะ
ลงข่าวว่าแห่ลงข่าวแล้ว